อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า F add ไนน์ อ่าคอร์ด F add ไนน์ จับยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่นิ้วชี้นะครับ กดไปที่ช่องที่หนึ่ง สายที่สอง หนึ่ง สอง อ่าต่อไปนิ้วกลางนะครับ กดไปที่ช่องที่สอง หนึ่ง สอง ในสายที่สาม หนึ่ง สอง สาม ต่อไปนิ้วนางกดไปที่ช่องที่สาม หนึ่ง สอง สาม ในสายที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปนิ้วก้อย กดไปที่ช่องที่สาม ในสายที่หนึ่งนะครับ อ่าแบบนี้ ก็จะได้คอร์ดแบบนี้ ชี้ช่องหนึ่งสายสอง กลางช่องสองสายสาม นางช่องสามสายสี่ แล้วก้อยช่องสามสายหนึ่งนะครับ อ่า เสียงก็จะประมาณนี้อ่าขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ